รุ่นละ 80 คนรวมจำนวน 160 คน ซึ่งจะอบรมพัฒนาการอำเภอเฉลี่ยตามสัดส่วนเช่นนี้ ในปีต่อๆไป เพื่อให้ได้พัฒนาการอำเภอที่มีความรู้เรื่องกฎหมายปกครอง กฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารงาน มีศักยภาพ มีความพร้อม และสามารถแก้ไขปัญหาอาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจายครอบคลุมไปทั่วทุกจังหวัด การอบรมในรุ่นที่ 2 นี้เนื้อหาวิชาแบ่งออกเป็น 2 วิชาหลักได้แก่ วิชาว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง และความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากศาลปกครอง ส่งตุลาการศาลปกครองกลางผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน2ท่านมาเป็นวิทยากร ให้ความรู้ นอกจากนี้สำนักงานเลขานุการกรมยังได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงาน และการกรณีศึกษาอันสืบเนื่องมาจากเรื่องที่ถูกดำเนินการทางปกครองและทางกฎหมาย ที่เกิดขึ้นจริงกับการบริหารวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง จนสามารถสร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยยึดหลักเกณฑ์ทางกฎหมายอย่างถูกต้องเหมาะสม และมีประสิทธิภาพต่อไป
คมนะครับแล้วก็ ท่านผู้การอำเภอ ผู้เข้าอบรมที่รักทุกท่านครับ เชิญท่านที่ดีติดภารกิจวันนี้เปิดโครงการพร้อมกัน3โครงการนะ ผมไปวิ่งรอบลีเดอร์ เปิดเสร็จก็วิ่งกลับมานี่มาเปิดต่อ แล้วก็อีกหลักสูตรที่วังเวงท่านอธิบดีก็ไปเปิด หลักสูตร ผู้นำมช ทั่วประเทศ600 กว่าคนนะครับ เมื่อวานก็ไปเปิดหลักสูตร ครับก่อนอื่นต้องยินดีกับพวกเรานะครับที่มีโอกาสได้เข้าในหลักสูตรนี้นะครับ จริงๆหลักสูตรลักษณะนี้มันก็ หาโอกาสยากกันนะ เมื่อเราทำงานบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ พัฒนาตัวเองในเรื่องตัวบทกฎหมาย และโดยเฉพาะทางกรมเองเราเนี่ย เราไม่ค่อย ยิ่งกรมการปกครองนี่ไม่รู้กี่ฉบับจำไม่ได้เลย กฎหมายที่เขาต้องถืออยู่ในมือ นะครับ ของเราไม่มีอ่ะอย่างนี้ก็มีแค่ ข้อบังคับกระทรวง นะระเบียบกรมอะไรเงี้ย จะเป็นพวกพระราชกิจการพระราชบัญญัติ อะไรเราไม่มี นะครับที่เราไม่มี มากนักเนี่ย แต่บางครั้งคำสั่งในการปกครองคำสั่งที่ให้เราไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยนะ มันก็มีผลนะในการปกครองนะครับ แม้แต่การออกเห็นไหมนายอำเภอสอนไปแล้วต้องรื้อใหม่หมด กินเลี้ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกอ้าวตายเลยไม่โอเค เจอพวกร้องโน่นนี่เนี่ย อันนี้ก็เป็น อาญาศาล แพ่งศาลฎีกาอะไรนั้นก็มีอยู่ศาลอุทธรณ์อะไรเนี่ยนะ เป็นต้น แต่ศาลปกครองไม่มี นะครับ มันเพิ่งมีขึ้นมาในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเกิดนะครับทีนี้ในฐานะที่เราเป็น หัวหน้าส่วนราชการจริงๆเราต้องเรียนอีกฉบับนะกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับมีใครอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญครบทุกมาตราบ้างแล้วยกมือนะ เห็นไหม มีกี่มาตราครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเหรอ330 กว่ามาตรา336เนี่ย ผมเคยอ่านนะเคยตอนที่ออกใหม่ๆเหตุที่ต้องอ่านเพราะว่า เราฝึกอบรมพัฒนากรเห็นไหม ไอ้สิ่งเหล่านี้จริงๆต้องรู้นะครับเป็นข้าราชการยิ่งต้องรู้เลยนะฮะแต่ชาวบ้านก็ถาม มีกี่หมวดมี กี่มาตราทำไมมันเยอะจัง ทำไมบางประเทศเขามีเขียนกันให้มันไปเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องรู้นะครับไม่ใช่ควรรู้ต้องรู้พวกตัวบทกฎหมายเนี่ยนะครับเรารับราชการหนึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องรู้สองกฎหมาย ในอาชีพเรานะครับ แล้ว กฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งนะพวกเราไม่ค่อยเก่ง รู้บ้างไม่รู้บ้าง นะครับและโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายบริการ ยิ่งเป็นพนักงานอำเภอยิ่งต้องรู้ว่ากฎหมาย ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง อันนี้ก็เป็นปัญหากับ การบริหารราชการของกรม ผมก็มานั่งดูเอ๊ะทำไมคนเราไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ ก็จริงๆมันก็ถูกแล้วแหละ เพราะหนึ่งอย่างที่เรียนแล้วว่ากรมการจดไม่มีกฎหมาย อยู่ในมือในการมาเป็นแกก็บ้าตามที่พวกเราเสนอนะ อยากเอาหน้าด้วยเขียนร่างยกร่างใหญ่ส่งไปแค่กระทรวงก็ตีกลับเลย คือนักกฎหมายเขารู้บอกไม่มีประเทศไหนออกกฎหมายบังคับประชาชน ในการพัฒนา การเงียบไป พรบบริหารราชการแผ่นดินก็เป็นกฎหมาย
โอ้ยสวยอยู่แล้ว อ้าวสวัสดีครับ
พรบระเบียบ
อ๋อ
ราชการพลเรือนก็เป็นกฎหมาย
บ่ สวยสวย
ซึ่งอันเนี้ยข้าราชการทุกคนต้องรู้
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ข
จะปฏิเสธว่าผมไม่รู้ไม่ได้ครับ
องกรมนะ
ใช่ไหม
จะทำให้
โดยเฉพาะเรื่อง ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่ได้เลย
อาจจะมือ
มีบางคนเนี่ยแต่งเครื่องแบบ ไม่ถูกเป็นอย่างดี นะครับผมเคยใช้ประสบการณ์ตอนเป็นพนักงานอำเภอเนี่ยลองดูสิ ใช้ วินัยข้าราชการเนี่ยเอาง่ายๆไม่ต้องไปเอากฎหมายใหญ่เอากฎหมายเนี่ยวินัยเขาแต่เป็น คัตชูใส่อุ้มส้นให้เรียบร้อยหน่อย ไม่มีแค่บอกเดี๋ยวก็เข้าพื้นที่แล้วครับหัวหน้า บอกอ่ะนี่คือแนวคิดของแกไง ให้ความเคารพต่อกฎหมายมากขึ้นสังคมจะอยู่ได้ นะครับ ให้รุ่นเราเนี่ยเคยอบรมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมไหม รุ่นก่อนๆนะผมคุมหลักสูตรเองเนี่ยไอ้วิชาคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยต้องเอาลงก่อนเลย เพราะอะไรเพราะมันเป็นหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย ถ้าไม่รู้หลัก ไอ้ตัวนี้ปั๊บนะ จะมีปัญหา นะครับ มันมีนักจิตวิทยาคนเบิร์ก เขาอธิบายเรื่องคุณธรรมจริยธรรม6กับขั้นที่2เนี่ยเทียบเท่าสัตว์เดรัจฉาน เคยได้ยินไหม ขั้นที่1แปลว่าอะไรนะขั้นที่1เนี่ยเขาบอกการตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ย เพราะความกลัวเช่นกลัวจะถูกลงโทษทำกลัวจะไม่ได้เลื่อนขั้นเงินเดือนทำ กลัวเขาจะไม่รักก็ทำคือกลัว ไอ้การตัดสินใจทำหรือไม่ทำเพราะความกลัว ชอบ นะ เหตุผลที่ทำเขาชอบเหตุผลที่ทำเขาอยากได้รางวัล ก็ละครสัตว์